พุทธอุทยานลานธรรมวัดป่าสาลวัน ร่มไม้ร่มเย็นสุขสันต์อยู่ใกล้ภูเราภูเขา เขาสุรนารี ย่าโมโคราชลำเนา เป็นสถานที่เรา ควรไปฝึกใจภาวนา
ศีลสมาธิและปัญญาท่านว่าเลิศ เป็นแดนเกิด จิตเรืองรองครองธรรมได้ ธรรมคุ้มครองเกิดมรรคผลดลดวงใจ จิตผ่องใสกายงามสวยด้วยเสียงธรรม เจริญสุขสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญมรรคเจริญผลเจริญผลและ เจริญพรมายังพุทธศาสนิกชนผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน และในสถานที่ต่างๆที่ฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิตของอาตมาภาพ อาตมาภาพนั้นในนามของพระสันติ จารุธมฺโมแห่งวัดป่าสาลวันได้น้อมนำเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้ามาบรรยายในวันนี้ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 19 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพก็ขอแสดงความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงยิ่งของเราชาวพุทธ หัวข้อธรรมะในวันนี้นั้นอาตมาภาพใคร่ขอยกหัวข้อธรรมะที่ว่า อานิสงส์ของการรักษาศีล นั่นเองเป็นหัวข้อธรรมะบรรยายในวันนี้ ซึ่งหัวข้อธรรมะนี้นั้นก็เป็นหัวข้อธรรมะที่วิจิตรพิสดารและก็ ดีมากเลยทีเดียวซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนพฤษภาคมซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้เราชาวทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นวันสำคัญ หลายวันเลยทีเดียวรวมไปถึงวัน ฉัตรมงคลด้วยฉัตรมงคลนี้สำคัญมากเป็นวันที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราชาวไทยทั้งประเทศเลยทีเดียว ทรง ได้ทำพระราชพิธีที่สำคัญในวันฉัตรมงคลนี้แหละและต่อมาก็เป็นวันพืชมงคล ซึ่งเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งเช่นกัน มิฉะนั้นหัวข้อธรรมะ นี้จึงเป็นหัวข้อธรรมะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวซึ่งเป็นหัวข้อธรรมะของอานิสงส์ของการรักษาศีลห้า เมื่อเรารักษาศีลห้าแล้ว บ้านเมืองหรือประเทศชาติของเราสยามเมืองยิ้มของเรานี่แหละก็จะได้รับความผาสุกตราบชั่วกาลนานสืบทอดไปถึงลูกหลานเลยทีเดียวเพราะว่าบุญกุศลที่เกิดจากการรักษาศีลการเจริญสมาธิภาวนาแล้วก็เกิดปัญญาหรือบำเพ็ญทานศีลภาวนานี่แหละก็ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราชาวไทยทั้งประเทศก็จะ มีความสงบร่มเย็นผาสุก พระองค์ก็จะ เป็น พ่อหลวงของเรา ได้ อย่างยาวนานเลยทีเดียวมิฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะต้อง น้อมมา ประพฤติปฏิบัติในดวงจิตของเราก็คือความดีนั่นเองจึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญและก็ เจริญรอยตาม ยุคลบาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราชาวพุทธทั้งหลาย ซึ่งอานิสงส์ของการรักษาศีลห้านั้นก็มีหลายประการด้วยกัน อย่างเช่น การรักษาศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินี้ มีความแปลว่า ไม่ฆ่าสัตว์ตัวมีชีวิต หรือไม่ทำปาณาติบาต ย่อมได้รับอานิสงส์ถึง 23 ประการเลยทีเดียวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนี้ คือ บริบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่คือร่างกายไม่พิกลพิการนั่นเองข้อที่2มีกายสูงและสมส่วนข้อที่3กายสมบูรณ์ด้วยความคล่องแคล่ว ข้อที่4เป็นผู้มีเท้าประดิษฐานลงด้วยดีข้อที่5เป็นผู้สดใสรุ่งเรืองข้อที่6เป็นคนสะอาดข้อที่7เป็นคนอ่อนโยนข้อที่8เป็นคนมีความสุขข้อที่9เป็นคนแกล้วกล้าข้อที่10เป็นคนมีกำลังมากข้อที่11มีถ้อยคำสละสลวยเพราะพริ้งข้อที่12มีบริษัทบริวารมิได้พลัดพรากจากตนข้อที่13เป็นคนไม่สะดุ้งตกใจกลัวข้อที่14ข้าศึกศัตรูทำร้ายไม่ได้ ข้อที่15ไม่ตายด้วยความเพียรของผู้อื่นข้อที่16มีบริวารหาที่สุดไม่ได้ข้อที่17รูปสวยข้อที่18ทรวดทรงสมส่วนข้อที่19ป่วยไข้น้อยข้อที่20ไม่มีเรื่องเสียใจข้อที่21เป็นที่รักของชาวโลกข้อที่22ไม่ได้พลัดพรากจากผู้หรือสิ่ง ที่รักและชอบใจข้อที่23มีอายุยืน ซึ่งการรักษาศีลข้อที่หนึ่งนี้คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีคุณานิสงส์ล้วนแต่น่าพอใจล้วนแต่น่านำไปประพฤติปฏิบัติแล้วจะทำให้เราเกิดสุขได้ ต่อมาศีลข้อที่2ผู้ที่รักษาศีลข้อที่2คือ อทินนาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ซึ่งแปลได้จากคำว่าไม่ลักทรัพย์อทินนาทานนั่นเองคือผู้ที่รักษาได้ย่อมได้รับ อานิสงส์ถึง11ประการด้วยกันคือ 1. มีทรัพย์มาก 2. มีข้าวของและอาหารเพียงพอ 3. ได้โภคทรัพย์ไม่สิ้นสุดข้อที่ 4 ทรัพย์ที่ ยังไม่ได้ก็ย่อมได้ข้อที่ 5 โภคทรัพย์ที่ได้ไว้ ก็ยั่งยืนข้อที่ 6 หาสิ่งที่ปรารถนาได้อย่างรวดเร็วข้อที่ 7 สมบัติไม่กระจัดกระจายด้วยราชภัยโจรภัยอุทกภัยอัคคีภัยหรือ ญาติฉ้อโกง ข้อที่ 8 หาทรัพย์ได้โดยไม่ถูกแบ่งข้อที่ 9 ได้โลกุตระทรัพย์ข้อที่ 10 ไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีข้อที่ 11 อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข ซึ่งการรักษาศีลข้อ 2 ได้ย่อมได้รับ ความสุขดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ข้อต่อมาผู้ที่รักษาศีลข้อ 3 คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ได้แก่การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ย่อมได้รับ อานิสงส์ผลถึง20ประการ หรือปรมัตถโชติกาคือ 1. ไม่มีข้าศึกศัตรู 2. เป็นที่รักแห่งชนทั่วไป 3. หาข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยได้ง่าย 4. หลับก็เป็นสุข 5. ตื่นก็เป็นสุข 6. พ้นภัยในอบาย 7. ไม่ต้องเกิดเป็นหญิงหรือกระเทยอีก 8. ไม่โกรธง่าย 9. ทำอะไรก็ได้โดยเรียบร้อย 10. ทำอะไร ก็ทำโดยเปิดเผย 11. ขอไม่ตกคือมีสง่า 12. ไม่ก้มหน้าคือมีอำนาจ 13. มีแต่เพื่อนรัก 14. มีอินทรีย์ทั้ง 5 บริบูรณ์ 15. มีลักษณะบริบูรณ์ 16. ไม่มีใครรังเกียจ 17. ขวนขวายน้อยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย หาเลี้ยงชีพได้โดยง่าย 18. อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข 19. ไม่ต้องกลัวภัยจากใครๆ 20. ไม่ค่อยพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ซึ่งการได้รักษาศีลข้อ ที่ 3 บริบูรณ์ย่อมได้รับความสุขดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ต่อมาผู้รักษาศีลข้อที่ 4 คือ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเว้นจากการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อย่อมได้รับอานิสงส์ถึง14ประการปรมัตถโชติกานั้นก็คือ 1. มีอินทรีย์ทั้ง5ผ่องใส 2. มีวาจาไพเราะสละสลวย 3. มีไรฟันอันเสมอชิดบริบูรณ์บริสุทธิ์ 4. ไม่อ้วนเกินไป 5. ไม่ผอมเกินไป 6. ไม่ต่ำเกินไป 7. ไม่สูงเกินไป 8. ได้แต่สัมผัสอันเป็นสุข 9. ปากหอมเหมือนดอกบัว 10. มีบริวารล้วนแต่ขยันขันแข็ง 11. มีถ้อยคำที่บุคคล เชื่อถือได้ 12. ลิ้นบางแดงอ่อนเหมือนกลีบดอกบัว 13. ใจ ไม่ฟุ้งซ่าน 14. ไม่เป็นอ่างไม่เป็นใบ การรักษาศีลข้อที่ 4 ได้บริบูรณ์ ดังที่กล่าวมาแล้วนี้แล้วก็จะได้รับความสุข ดังนี้แหละ ต่อมาเป็นศีลข้อที่ 5 คือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ หรือเว้นจากการเสพสุราเมรัย เสพสารเสพติดทุกชนิดย่อมได้รับ อานิสงส์ถึง 35 ประการหรือปรมัตถโชติกา เช่น 1. รู้กิจการอดีตอนาคต ปัจจุบันได้รวดเร็ว 2. มีสติตั้งมั่นทุกเมื่อ 3. ไม่เป็นบ้า 4. มีความรู้มาก 5. ไม่หวั่นไหว ผู้ใดชวนในทางผิดไม่ร่วมมือด้วย 6. ไม่งุนงงไม่เซอะ 7. ไม่ใบ้ 8. ไม่มัวเมา 9. ไม่ประมาท 10. ไม่หลงไหล 11. ไม่หวาดสะดุ้งกลัว 12. ไม่มีความรำคาญ 13. ไม่มีใครริษยา 14. มีความขวนขวายน้อย 15. มีแต่ความสุข 16. มีแต่คนนับถือยำเกรง 17. พูดแต่คำสัตย์ 18. ไม่ส่อเสียดใคร ไม่ ทำร้ายใคร 19. ไม่พูดหยาบกับใคร ไม่มีใครพูดหยาบด้วย 20. ไม่พูดเล่น โปรยประโยชน์ 21. ไม่เกลียดค้านทุกคืนวัน 22. มีความกตัญญู 23 มีความกตเวที 24 ไม่ตระหนี่ 25 รู้เฉลี่ยเจือจาน 26 มีศีลบริสุทธิ์ 27 ซื่อตรง 28 ไม่โกรธใคร 29 มีใจละอายแก่บาป 30 รู้จักกลัวบาป 31 มีความเห็นถูกทาง 32 มีปัญญามาก 33 มีธรรมโมชปัญญา คือมีปัญญารสอันเกิดแต่ธรรม 34 เป็นปราชญ์มีญาณคติ เป็นคลังแห่งปัญญา 35 ฉลาดรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และรู้ในสิ่งที่เป็นโทษ ซึ่งการรักษาศีลข้อที่ 5 ได้บริบูรณ์แล้วย่อมได้รับ อานิสงส์ดัง ที่กล่าวมาแล้วนี้อย่างมากมาย เลยทีเดียว ดังนี้เป็นต้น อันนี้เป็น อานิสงส์ของศีลห้า ดังเช่นอาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้จึงเป็น อานิสงส์อันยิ่งใหญ่เราชาวพุทธเมื่อสดับรับฟังธรรมะอันวิจิตรพิสดารของพระบรมศาสดาแล้วก็จงน้อมนำเอาศีลห้านี่แหละไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะ สามารถทำให้บ้านเมืองของเราชาวพุทธหลายนั้น สงบร่มเย็นลงได้ในที่สุด ซึ่งแม้แต่ในสมัยอดีตกาลที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันในสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธองค์ยังตรัสไว้อยู่เสมอเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้นำ ซึ่งมีใจความว่า ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณวัดพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีทรงปรารภโอวาทของพระราชาโดยตรัสอดีตนิทานมหาสาธกว่า กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระฤาษี บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์มีรากไม้และผลไม้เป็นอาหาร ในสมัยนั้นพระเจ้าพรหมทัตขึ้นครองราชสมบัติณพระนครพาราณสีพระองค์ทรงเป็นผู้ รังเกียจความไม่ดีวันหนึ่งพระองค์ทรงดำริว่า เราปกครอง ไพร่ฟ้าประชาชนมานี้ก็ มานานแล้วในพระนครนี้มีใครบ้างเดือดร้อนและกล่าวโทษของเราบ้างหรือหนอ เมื่อพระองค์ทรงดำริเช่นนั้นแล้วจึงทรงแสวงหา อยู่ในทั้งพระราชวังทั้งนอกพระราชวังก็ไม่พบใครกล่าวโทษของพระองค์เลยแม้แต่น้อยทรงปลอมพระองค์ไปตามหมู่บ้านต่างๆก็ไม่ทรงพบ เห็น ใครตำหนิพระองค์จึงทรงแวะเข้าไปในป่าหิมพานต์ เข้าไปสนทนาธรรมกับท่านพระฤาษีทำทีท่าเป็นคนหลงทางมา พระฤาษีได้ทำการต้อนรับด้วยผลไม้ป่านานา ชนิดนานาประการ พระราชาปลอมพระองค์ได้ทรงเสวยผลไม้มีรสหวานอร่อยดีจึงตรัสถามถึงสาเหตุที่ทำให้ผลไม้มีรสหวานอร่อยดี กับพระฤาษีพระฤาษีจึงทูลพระองค์ว่า ท่านผู้มีบุญคงเป็นเพราะพระราชาครองราชย์โดยธรรมเป็นแน่แท้ ผลไม้จึงมีรสหอมหวานอร่อยดี ท่านผู้มีบุญ พระราชาปลอมพระองค์ทรงสงสัย ทรงถามพระฤาษีอีกว่า พระฤาษีผู้เจริญถ้าพระราชาไม่ครองราชย์โดยธรรมผลไม้จะมีรสชาติเป็นเช่นไรล่ะพระคุณเจ้า พระฤาษีทูลพระ ราชาปลอมพระองค์ว่า ดูก่อนท่านผู้มีบุญ ผลไม้ก็จะมีรสขมฝาดหมดรสชาติไม่อร่อยล่ะท่านผู้มีบุญ พระราชาปลอมพระองค์ทรงสนทนาเสร็จแล้วก็อำลาพระฤาษีกลับพระนครไปทรงทำการทดลองตามคำพูดของพระฤาษีด้วยการไม่ทรงประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นเวลา ยาวนานเป็นปีแล้วกลับไปหาพระฤาษีอีกครั้งพระฤาษีก็ทำการต้อนรับด้วยผลไม้ พอผลไม้เข้าพระโอษฐ์เท่านั้น ก็ทรงถ่มทิ้งไป เพราะผลไม้มีรสขมฝาดไม่มีรสหวานนั่นเอง พระฤาษีทรงแสดงธรรม ถวายพระราชาว่าท่านผู้มีบุญ คงเป็นเพราะพระราชาไม่ครองราชย์โดยธรรมเป็นแน่แท้ ธรรมดาฝูงโคว่ายข้ามแม่น้ำจ่าฝูงว่ายคดฝูงโคก็ว่ายคดตามกันไป เหมือนหมู่มนุษย์ถ้า นำ มนุษย์ประพฤติไม่เป็นธรรมถ้าผู้นำมนุษย์ไม่ประพฤติไม่เป็นธรรม ประชาชนก็ประพฤติไม่เป็นธรรมเช่นเดียวกัน พระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมทวยราชก็เป็นทุกข์ทั่วกัน ถ้าจ่าฝูงโค ว่ายน้ำตรงฝูงโคก็ว่ายตรงเช่นกันเหมือนหมู่มนุษย์ถ้าผู้นำประพฤติเป็นธรรมประชาชนก็ต้องประพฤติเป็นธรรมเช่นกัน พระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรมทวยราชก็ อยู่ร่มเย็นเช่นกัน พระราชาทรงสดับธรรมของพระฤาษีแล้ว จึงทรงแสดงพระองค์เป็นพระราชาให้พระฤาษี ทราบทรงไหว้พระฤาษีแล้วเสด็จกลับพระสู่พระนคร ทรงประพฤติพระองค์อยู่ในทศพิธราชธรรมเช่นเดิมทำให้สรรพสิ่งทั้งปวงกลับคืนเป็นปกติตามเดิม ซึ่งนิทานชาดกเรื่องนี้หรือธรรมบทเรื่องนี้สอนให้เราชาวพุทธทั้งหลายรู้ว่า ผู้นำที่ดีต้องเป็นตัวอย่างและเป็นที่พึ่งของประชาชนได้และเป็นไปเพื่อความสุข ของประชาชน ดังนี้เป็นต้น อันนี้เป็นนิทานธรรมบทซึ่งอาตมาภาพเห็นว่ามีเนื้อหาสาระที่ดีมากเกี่ยวกับการรักษาศีลนั่นเอง ซึ่งเราชาวพุทธทั้งหลายเกิดมาในประเทศไทยสยาม เมืองยิ้มของเรานี้ก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของเราชาวพุทธทั้งหลายนั้นทรงไว้ซึ่งพระทศพิธราชธรรมนั่นเอง ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั้นจึงสงบร่มเย็นมาตราบ เท่าทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอาตมาภาพก็พิจารณาว่าเป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่ในสมัยพุทธกาลนี้ ยิ่ง มีการทำร้ายกันอย่างเช่น พระเจ้าวิทูรภะเป็นต้นก็ทำลายกรุงกบิลพัสจนเสียชีวิตหมดเลยด้วยวิบากกรรมที่ทำกันไว้แต่อดีตชาติที่ผ่านมา แม้แต่พระพุทธเจ้าเสด็จไปห้ามถึง3 ครั้ง ที่ร่มไม้ จน ครั้ง ล่าสุดนี้รู้สึกว่าพระพุทธองค์จะเสด็จไปประทับนั่งที่ต้นไม้ ไม่มี ร่มไม่มีใบนั่นเองเพราะพิจารณาถึงวิบากกรรมที่ พระประยุรญาติของพระพุทธองค์ของเรานั้นในกรุงกบิลพัส เอายาพิษไปโปรยลงในแม่น้ำแล้วก็ฝูงปลาก็เสียชีวิตจนหมดสิ้นจึงได้รับกรรมที่เกิดขึ้น จนพระเจ้าวิทูรภะนี้ทูลถามพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำไมพระองค์จึงทรงมาเสด็จประทับนั่ง ในร่มไม้ที่ไม่มีใบละพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัส กับพระเจ้าวิทูรภะว่าดูก่อนมหาบพิตร ร่มเงาของต้นไม้ จึงพอให้ความร่มเย็นได้บ้าง แต่ร่มเงาของ พระราชา ขออภัยแต่ร่มเงาแห่งญาติย่อมอำนวยความร่มเย็นเป็นสุขได้ยิ่งกว่าร่มเงาของต้นไม้ ร่มเงาของพระราชา ย่อมอำนวยความสุขร่มเย็นได้ยิ่งกว่าร่มเงาแห่งญาติ แต่ร่มเงาของพระพุทธศาสนานั้น ย่อมอำนวยความสุขร่มเย็นได้ยิ่งกว่าร่มเงาทั้งปวงดังนี้เป็นต้นพระพุทธองค์ตรัส กับพระเจ้าวิทูลภะเสร็จแล้วก็เสด็จกลับ ครั้งต่อมาครั้งที่สี่พระพุทธองค์ทรงพิจารณา เห็นว่าพระประยุรญาติของพระพุทธองค์ของเรานั้น มีวิบากกรรมคือในอดีตการที่ผ่านมานั้นเอายาพิษเป็นจำนวนมากไปโปรยลงในมหาสมุทรคือแม่น้ำใหญ่ จน ฝูงปลาเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนี่แหละวิบากกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นผลสุดท้าย ก็โดนพระเจ้าวิทูลภะนี้เข้าไปในเมืองเผาเมืองทำร้ายพระประยุรญาติของพระพุทธองค์จน เสียชีวิตหมดสิ้น แล้วพระเจ้าวิทูลภะก็เกณฑ์กำลังทหารมา เสวยน้ำจันทร์พักผ่อนอยู่ริมแม่น้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ผลสุดท้ายตกกลางคืนมาเกิดคลื่น ยักษ์เกิดพายุใหญ่พัดโกรมกระหน่ำ ทำให้พระเจ้าวิรูฬภะและ ทหารองครักษ์เป็นจำนวนมากโดนน้ำ พัดไปสิ้นพระชน และทหารก็เสียชีวิตทั้งหมดเลย นี่แหละจึงเป็นวิบากกรรมที่ทำกันไว้แต่อดีตชาติที่ผ่านมาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ฉะนั้นความแตกร้าวสามัคคีจึงนำมาซึ่งความเดือดร้อนอย่างยิ่งใหญ่แม้แต่ในสมัยอดีตการที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันมิฉะนั้นเราชาวทั้งหลายก็จงรักษาศีลให้ดีเพราะว่าเราคนเดียวนี่แหละถ้าเรารักษาศีลธรรมได้ดีแล้วตั้งแต่ข้อหนึ่งคือปาณาติบาตก็ไม่ฆ่าสัตว์อทินนาทานก็ไม่ลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจารก็ไม่ประพฤติผิดในกามุสาวาทาก็ไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อต่อว่าใครๆโดยไม่มีเหตุไม่มีผล และก็ไม่มีมูลไม่มีสาระเหล่านี้แหละทำให้เขาโกรธแล้วก็จะเกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้น แล้วก็ สุดท้ายก็คือ ไม่ดื่มสุราของมึนเมาก็จะทำให้เรานั้น มีอายุยืนยาวมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาดีเป็นสง่าราศีเป็นที่รักใคร่ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะว่าการรักษาศีลนี้บุคคลใดก็ตามถ้ารักษาแล้วก็จะเกิดพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ดังเช่นพระราชา มหากษัตริย์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าพรหมทัตขึ้นของราช ในเมืองพาราณสีนั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงรังเกียจความไม่ดี ทรงดำริว่า ในไพร่ฟ้าประชาชนเรานี่มีใครบ้างหนอที่นึกตำหนิเราพระองค์จึง ทรงไปสืบเสาะดูก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์เลย จึงทรงทำพระองค์เป็นคนหลงทางไปหาพระฤาษี พระฤาษีก็ นำ ผลไม้มาทำการต้อนรับปฏิสันถารเป็นต้นมีนานาชนิดให้พระราชาทรงเสวยก็เกิด ความอร่อยรสชาติหอมหวาน จึง ถามพระฤาษีตรัสถามพระฤาษีว่าพระฤาษีผู้เจริญทำไมผลไม้จึงหอมหวานล่ะพระคุณเจ้า พระฤาษีก็ทูลพระราชาว่าท่านผู้มีบุญเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นพระราชานั่นเองคงเป็นเพราะพระราชาครองราชย์โดยธรรมเป็นแน่แท้ท่านผลไม้จึงมีรสหวานเช่นนี้ พระราชาปลอมพระองค์จึงทรง ตรัสถามอีกว่า พระคุณเจ้าพระฤาษีถ้าพระราชาไม่ครองราชย์โดยธรรมเล่าผลไม้จะมีรสชาติเช่นไรพระฤาษีก็ทูล บอกว่า รสชาติคงจะไม่หวานแล้วก็ขม ท่านผู้มีบุญ พระราชาปลอมพระองค์สนทนาเสร็จแล้วก็อำลาพระฤาษีกลับพระนครไปแล้วก็พระองค์ก็ลองทดสอบด้วยพระทัยของพระองค์ว่าถ้าพระองค์ไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ทรงสมาธิไม่ทรงภาวนาไม่ทรงศีลแล้วบ้านเมืองจะเป็นเช่นไรแล้วก็ผลไม้จะเป็นเช่นไรหนอพระองค์จึง ลอง ประพฤติดูพออยู่มาปีหนึ่งผ่านไปพระองค์เสด็จกลับมาปลอมพระองค์มาอีก ก็มาถามพระฤาษี เรื่องผลไม้ก่อนที่จะถามนั้นพระฤาษีก็ทำการปฏิสันถารพระองค์เช่นเคยพอเสวยผลไม้เข้าพระโอษฐ์เท่านั้นก็ทรงถ่มทิ้งไปเพราะผลไม้มีรสฝาดไม่มีรสหอมหวานเช่นเคย พระฤาษีจึง ทูลพระองค์ว่าท่านผู้มีบุญคงเป็นเพราะพระราชาไม่ครองราชย์โดยธรรมเป็นแน่แท้ ธรรมดาฝูงโคว่ายข้ามแม่น้ำจ่าฝูง ว่ายคดฝูงโคก็ว่ายคดตามกันไปเหมือนหมู่มนุษย์ถ้าผู้นำมนุษย์ประพฤติไม่เป็นธรรมประชาชนก็ประพฤติไม่เป็นธรรมเช่นเดียวกันประชาชนผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมทวยราษฎร์ก็เป็นทุกข์ทั่วกัน ถ้าจ่าฝูงโคว่ายน้ำตรงฝูงโคก็ตรงเช่นกันเหมือนหมู่มนุษย์ถ้าผู้นำประพฤติเป็นธรรมประชาชนก็ประพฤติเป็นธรรมเช่นกัน พระราชา ผู้ตั้งอยู่ในธรรมทวยราษฎร์ก็ อยู่ร่มเย็นเช่นกัน ดังนี้เป็นต้นพระราชาทรงสดับธรรมของพระฤาษีแล้ว จึงทรงแสดงพระองค์เป็นพระราชาให้กับพระฤาษี ทราบ พระฤาษี ทรงทราบแล้วก็ เสร็จแล้วสนทนาธรรมกันเสร็จแล้วทรงไหว้พระฤาษีแล้วเสด็จกลับพระนครทรงประพฤติพระองค์ ให้ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรมเช่นเดิมทำให้สรรพสิ่งทั้งปวงกลับเป็นปกติตามเดิมนี่แหละนิทานเรื่องนี้จึงสอนให้ เราชาวพุทธทั้งหลายรู้ว่าผู้นำที่ดีต้องเป็นตัวอย่างและที่พึ่งของประชาชนได้และเป็นไปเพื่อประโยชน์สงบสุขของประชาชน ดังนี้เป็นต้นนี่แหละเป็นนิทานธรรมะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว จึงเป็นสิ่งที่ สำคัญมากมิฉะนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายเมื่อสดับรับฟังธรรมะ ของพระพุทธองค์ที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้ซึ่ง เป็นธรรมะที่วิจิตรพิสดารและดีมากเลยซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนพฤษภาคม เป็นช่วง ของวันสำคัญต่างๆวันฉัตรมงคลวันพืชมงคลเป็นต้น เราเจ้าทั้งหลายก็จงน้อมนำดวงจิตของเรานี่แหละประพฤติปฏิบัติบูชาแล้วรวมไปถึงวันวิสาขบูชาอีกเช่นกันอีกวันหนึ่ง ก็เป็นวันที่วันวิสาขบูชาตรงกับวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย จึงเป็นสิ่งที่เรานั้นได้บุญมากเลยทีเดียวประพฤติปฏิบัติได้หลายอย่างหลายประการได้ทั้งอามิสบูชาบูชาด้วยอามิสคือสิ่งของปฏิปฏิบูชาบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตามนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบูชาสองประการนี้เราตถาคตนั้น ยกย่อง ปฏิปฏิบูชาว่าเป็นการบูชาอย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าเป็นการบูชาที่นำดวงจิตกายวาจาใจของเรานี้ คิดดีพูดดีทำดีนั่นเอง ก็จะเดินทางไปสู่มรรคผลพระนิพพานได้ นี่แหละพระพุทธองค์ทรงตรัสสรรเสริญว่าปฏิปฏิบูชาบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตามนี่แหละเป็นยอดของการบูชาทั้งหลายมิฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนในดวงจิตของเราอยู่เสมอว่าเราจะต้องไม่ประมาท อาตมาภาพเองก็เช่นเดียวกันจึงนำภาษิตต่างๆธรรมะต่างๆมาบรรยาย ให้เราชาวพุทธทั้งหลายได้สดับรับฟังก็เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถ แรงกายแรงใจแล้วก็รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหา เจ้าหน้าที่บุคลากรที่สำคัญ ทุกคนที่สวทนครราชสีมาก็ ยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากเลยทีเดียว อาตมาภาพเชื่อเรื่องบุญวาสนามากเราจึงได้มาเจอกันรวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็เช่นเดียวกันก็มีบุญมากเช่นกันได้ฟังธรรมะ ของพระพุทธเจ้าซึ่งอาตมาภาพก็เป็นตัวแทน ของ พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายนั่นแหละนำธรรมะของพระพุทธองค์มาบรรยายตรัสสอน ที่พระพุทธองค์ตรัสสอนให้เราชาวพุทธทั้งหลายได้สดับรับฟังอาตมาภาพก็น้อมนำมาบรรยายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ว่า เป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียวในวันนี้อาตมาภาพจึงมีภาษิตท้ายธรรมะย่อๆแล้วมีคำถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยซึ่งมีใจความย่อๆว่า อันอานิสงส์ของศีลธรรมบำรุงจิต เสริมบารมีชั่วชีวิตจิตสุขยิ่ง แสงธรรมส่องครองความดีมีสุขจริง ศีลสมาธิปัญญายิ่งมิ่งมงคล ขอถวายพระพรพระภูมิพลทรงล้นยิ่ง เป็นขวัญมิ่งเหล่าปวงประชาพาสุขสันต์ สมทศพิธราชธรรมเยี่ยมเปี่ยมราชัน พระองค์ท่านทรงพระเจริญนานสำราญเถิด ดังนี้เป็นต้นซึ่งหัวข้อธรรมะที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้มีหัวข้อธรรมะที่ว่า อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า นั่นเองจึงเป็นหัวข้อธรรมะที่ดีมากในวันนี้ ก่อนสิ้นสุดในการบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้อาตมาภาพ ก็พิจารณาว่าสมควรแก่กาลและเวลาอาตมาภาพก็ขออวยพรให้เราชาวทั้งหลายนั้นเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการดังบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตมาในวันนี้ ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลและเวลาอีวังก็มีด้วยประการฉนี้